หนึ่งคาถาหุ่นดีตลอดชีวิต ฟังดีๆนะคะ กินให้ถึงจึงจะผอม ถ้าคุณกินโปรตีนถึงนะคะ คุณก็จะผอมเมื่อนั้นเลยค่ะ ค่ะโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะ 1.5 คูณด้วยน้ำหนักตัวจะเท่ากับกรัมโปรตีนที่ร่างกายต้องการต่อวันค่ะ ถ้าคุณกินโปรตีนถึงนะคะ มวลกล้ามเนื้อของคุณเยอะขึ้น เท่ากับคุณมีเตาเผาพลังงานที่ดีนั่นเองค่ะ และถ้าคุณกินโปรตีนถึงนะคะ เท่ากับคุณจะอิ่มนานค่ะ ไม่หิวจุบจิบและระหว่างมื้อและไม่กินจุบจิบระหว่างวันค่ะ ค่ะ ถ้าคุณกินถึงนะคะ คุณผอมแน่นอนและเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้ายกตู้ได้เลยจ้าพลอยมีเทคนิคดีๆแบบนี้มาแชร์มาแบ่งปันทุกวันเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากให้พลอยดูแลเรื่องการจัดการอาหารให้ การกินอย่างถูกต้องถูกวิธี วิธีจับคู่สารอาหารต่างๆนะคะพลอยเปิด coaching ตัวต่อตัวนะคะ ถ้าใครสนใจพิมพ์สนใจหรือกดลิงก์ใต้โปรไฟล์ทักหาพลอยได้เลยนะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม และแชร์ไปเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่น และเป็นกำลังใจให้ Kru Ploy Pa Firm ด้วยนะคะ คลิปหน้าพลอยมีอะไรดีๆมาแบ่งปันอีก รอติดตามชมนะคะ วันนี้ Kru Ploy Pa Firm ขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย